Horganice พาไปดู วันนี้เราอยู่กันที่เอเชียอพาร์ตเมนต์หอพักย่านราชเทวี เดินทางง่ายด้วย บี ที เอส ที่นี่ทั้งสงบ ร่มรื่น ภายในห้องก็ปลอดโปร่งไม่อึดอัด แถมที่จอดรถกว้างมาก ระบบรักษาความปลอดภัยก็แน่นหนา ทั้งพี่ยาม กล้องวงจรปิด และคีย์การ์ด แถมยังอยู่ใกล้แหล่งของกินและร้านสะดวกซื้อ หิวตอนดึกก็ไม่ใช่ปัญหา และที่สะดวกสุดๆเลยนะ คือหอเนี้ยเขาใช้ระบบ Horganice โปรแกรมหอพักที่ตอบโจทย์ทั้งเจ้าของและผู้เช่า เจ้าของจะออกบิล ลูกหอจะจ่ายเงินก็สะดวกไปหมด และที่นี่ยังใช้มิเตอร์ไฟฟ้าดิจิตอล ลูกหอไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะโดนโกงมิเตอร์ เพราะเขาแม่นยำดูยูนิตไฟได้แบบเรียลไทม์ไปถามความรู้สึกเจ้าของหอกันดีกว่าว่าก่อนและหลังใช้ Horganice เป็นยังไง
ก่อนที่จะใช้แอปนี้คือทำยังไงบ้างล่ะคะ
คือใช้คำนวณจากเครื่องคิดเลขอย่างเดียว
อ๋อ
คือจดจดจดให้พนักงานเราขึ้นไปจด
อืม
แล้วเราก็มาคำนวณ
อืม
มันก็จะเกิดข้อผิดพลาด
อืม
เยอะพอสมควร
อืม
หลังจากได้แอปนี้มาก็สะดวกขึ้น
Horganice ระบบบริหารหอพักครบวงจร